ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยเก้ามวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบห้านาฬิกาจากเวทีจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับการที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube ผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย แอล เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าผมทำฟันธงหลังช่างทำใบเขียวออกมาแล้วชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวนะครับนะก็ผมเองภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันภาคมวยด้วยความสุภาพเรียบร้อยไม่มีคำหยาบคายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ด่านักมวยไม่ด่าใครนะครับนะเพราะฉะนั้นฟังผมแล้วนี่จะฟังรื่นหูผมภาคมวยแบบรื่นหูสบายใจนะครับเสียงต่อรองเล่นมวยไม่มีจากผมไม่มีคำหยาบคายออกจากปากผมอย่างแน่นอนเพราะว่าให้เกียรตินะครับนะให้เกียรตินักมวยให้เกียรติสมาชิกทุกคนนะครับ มวยหูผมพากเองนะครับคนเดียว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะการันตีว่าข้อมูลมวยก่อนชกนั้นแน่นนะครับเพราะผมเป็นมวยหูเพียงคนเดียว นะครับของประเทศไทยที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคู่นะครับนะ ไม่มีคู่ไหนที่ผมไม่ชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับเพราะฉะนั้นถ้า มวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่นั้น ผมคิดว่า ไม่มีใครน่าจะเหนือไปกว่าผมนะครับนะเพราะว่าส่วนมากจะไม่ชี้ตัวเล่นนะครับจะไม่ชี้ตัวเล่นก่อนไปชี้เอาราคามีราคาออกนำแล้วราคาแพงๆแล้วนะครับเพราะว่าภาคอยู่ในเวทีด้วยกันในรู้เลยนะครับน่ารู้เลย ว่าใครภาคแบบไหนอย่างไรนะครับนะส่วนตัวผมในชี้ตัวทุกคู่นะแต่ว่าไม่ได้ชี้มั่วๆนะครับ ได้อ้างอิงเหตุผลก่อนนะครับว่านักมวยทั้งคู่เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็ผมชี้ผมชอบส่วนตัวก่อนชกนี่แบบนี้นะครับนะส่วนรูปเกมบนเวทีผมอยู่ในเวทีนะครับนะสมาชิกก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับมวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะ สัปดาห์ก็สามร้อยรายวันก็วันละสองร้อยถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทและก็ถ้าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวมวยหูอย่างเดียวนะครับมวยหูอย่างเดียวนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับการันตีว่าผมพากในเวทีช่องเจ็ด วิเคราะห์มวยช่องเจ็ดอย่างดีที่สุดนะครับนะเพราะว่าผมเน้นมวยช่องเจ็ดนะผมเก่งมวยช่องเจ็ดนะครับมวยช่องเจ็ดนี่ผมท้าท้าทั่วไทยเลยนะใครก็ได้นะครับถ้าชี้ตัวนี้ก่อนชกนะแต่มวยชกไปแล้วมาชี้ทีหลังนี่อ่าไม่ถึงผมครับผมไม่คุยด้วยแต่ถ้าก่อนมวยชกนี่มามากันเลยครับว่าชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ผมการันตีผมสู้ได้ทั่วไทยนะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทครับนะเป็นมวยหูอย่างเดียวฟังได้ว่าช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ลายเสียงธรรมดาฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็สี่ร้อยบาทแล้วก็ลายเสียง วี ไอ พี ความไวระดับ ห้าจี นะครับไม่ผ่านกล่องนะภาคสายตรงจากในเวทีเลยแล้วก็ใช้ระบบ ห้าจี ความไวเป็นรองมวยหูเพียงเล็กน้อยนะครับมวยหูนี่ยังต้องผ่านกล่องนะแต่ว่าของผมนี่สายตรงไม่ผ่านกล่องเป็นลาย ห้าจี นะครับนะเพราะฉะนั้นจะไวกว่าก็เป็นรองประมาณสักครึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าชอบลายเสียงราคาประหยัดนะครับนะราคาประหยัดใกล้เคียงกับมวยหูก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทฟังกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งสองกลุ่มนะครับนะ เวลาภาคก็จะมีใบเขียวก็คือชี้ตัวเล่นก่อนชกลงในกลุ่มให้ทุกให้ทุกกลุ่มเลยนะครับนะเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกอยู่แล้วนะครับ ติดต่อผมก็ ไอ ดี ไลน์ Happy Boss สองศูนย์หก อยู่ใต้คลิปตลอดนะครับแล้วก็เบอร์เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะสมัครกันได้นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่สามนะครับในรายการเก้าโมเดลวิถีไทยผมคัดมาให้หนึ่งคู่นะเพราะว่ารายการของช่องนี้นี่จะไม่มีมาตรฐานเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นมวยนี่ขุดมาชกกันเยอะเลยแต่ว่าผมคิดว่าคู่ที่สามน่าจะมีมาตรฐานพอที่จะเก็บกินได้หรือว่าออกตัวซื้อขายกันได้นะครับนะคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างธนาประแดงนีโน่พยัคฆ์อรุณพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยเล็กสสมานิชชลบุรีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงนีโน่พยัคฆ์อรุณปัจจุบันอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็คือหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ปีหกหกชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะหนึ่งและก็แพ้หนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสี่ครั้งนะครับนะคือชกสี่ครั้งนี้ได้ชกเป็นคู่รองเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดแล้วกันว่ามาตรฐานของมวยช่องนี้นั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะชกเมืองกรุงสี่ครั้ง ชกเป็นคู่รอง ของรายการแล้วนะครับ <coughs> ชนะนกคู่ชกชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุนเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยจะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับแข้งซ้ายแม่นครับหน้าขวาหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีครับหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายคลิปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวอย่างนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้กับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยเล็กสสมานิชชลบุรีเพื่อไทยเล็กสสมานิชชลบุรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธของชกก็พอใช้ได้นะครับนามีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดศอกก็ดูออกตลอดทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็ไม่ค่อยมีอาวุธนำเท่าไหร่นะครับนะ ดูว่าจะรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเรื่องสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะแล้วก็มีเข่าโยนแทงที่ต้องบอกว่าแม่นมากแม่นมากๆนะครับนะประเภทไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้กับสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพื่อไทยเล็กปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรก็สูงกว่า ห้า เซนติเมตรจากชลบุรีเช่นกัน น้ำหนักปล่อยๆนี่จะใหญ่กว่านะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลกรัมก็ใหญ่กว่า หนึ่ง กิโลกรัมเวทชกเวทชกน้ำหนักประจำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะครับ ปี หกหกนี่ชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะหนึ่งและก็แพ้สามครั้งนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบครั้งชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ และก็ แพ้นกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เช่นกันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ก็ประเภทมวยรูปร่างนี่จะได้จะสูงยาวนะครับในรูปร่างสูงยาวด้วยกันแล้วก็เป็นมวยเข่าด้วยกันนะครับนะถ้าได้ฝ่ายแดงเป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะบางกว่า เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่ทางด้านฝ่ายแดงก็เคยชกเพียงครั้งเดียวนะครับนะมาจากเวทประมาณหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็ข้ามกระโดดมาที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยเล็กนี่จะต่ออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบมาโดยตลอดนะครับวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบสามเพราะฉะนั้นในเรื่องของเวทพิกัดน้ำหนักนี่ทางด้านของเพื่อไทยเล็กดูว่าจะไม่เสียเปรียบนะครับนะ แล้วก็เวทน้ำหนักปล่อยๆในทางด้านเพื่อไทยเล็กนี่จะใหญ่กว่าหนึ่งกิโลกรัมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเวทน้ำหนักทางด้านของเพื่อไทยเล็กน้ำหนักจะเต็มเวทกว่า ส่วนในเรื่องของด้านอาวุธมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยเข่าเป็นมวยซ้ายมวยเข่าจะต้องขึ้นคอถึงตีเข่าได้นะครับไม่ขึ้นคอตีเข่าไม่ได้ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยเล็กเป็นมวยเดิน แล้วก็มีเข่าโยนแทงนำนะครับนะเข่าโยนแทงนำนี่แม่นมากนะครับแล้วก็เข้าไปขวางในสะดันแทงนะเพราะฉะนั้นเข่าในทีต่อทีนี่ผมดูว่าถ้าด้านฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบเพราะว่าไม่ต้องขึ้นคอข้อตีเข่าได้นะครับ เมื่อคู่นี้เมื่อพิจารณากันในทุกด้านแล้วนี่ทางด้านฝ่ายแดงก็มีโอกาสที่ออกนำก่อนนะครับนะมีโอกาสที่ออกนำก่อนเพราะว่ามีแข้งซ้ายที่เตะได้ดีนะครับส่วนอาวุธอื่นๆนี่ผมดูว่าใกล้เคียงกัน คือพูดง่ายๆเลยวงนอกนี่ทางด้านฝ่ายแดงดีกว่า ส่วนวงในเมื่อประทะกันประกบในกันนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าแล้วก็ได้ส่งเดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็จะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาวัด กันที่การยืนระยะท้ายๆนะครับนะผมเองพิจารณาแล้วก็ยังชอบไปที่ด้านของเพื่อไทยเล็กสสมานิชชลบุรีนะครับมวยเข่าด้วยกันนะเวทพิกัดน้ำหนักเต็มกว่านะตัวใหญ่กว่า ดูว่าจะได้เปรียบนะครับนะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินขวางหน้าดีกว่าด้วยนะครับนะ ก็เลยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงชนะได้นี่ ก็คงจะเหนื่อยไม่น้อยนะครับนะเพราะว่าเพิ่งจะชกร้อยสิบสามมาเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นดูว่าปลายปลายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่ากันนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพื่อไทยเล็กสสมานิชชลบุรีนะครับอย่าลืมนะครับมีราคาดีๆนะเมื่อไหร่ที่มีราคาดีๆสี่ห้าหนึ่งก็ให้ออกตัวทันทีนะครับนะหมัดมวยช่องนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ